มารีวิวการทำเลเซอร์น้องสาวครั้งแรกกันค่ะว่าจะเป็นยังไงอุ้ยจะเจ็บเหมือนที่คนอื่นเขาว่ากันไหมอะแล้วผลลัพธ์ล่ะ Kemmy มาท้าพิสูจน์กันที่ณิชาคลินิกเชียงใหม่ค่ะ
พี่ที่มา consult ก็น่ารักมากให้กำลังใจสุดๆ
ก่อนตัดสินใจทำก็ไปหาข้อมูลมาแล้วตามรูปภาพนี้เลย
เขาวิจัยมาแล้วจากการเปรียบเทียบของการเลเซอร์ YAG เนี่ยดีสุด
เนื่องจากมีความยาวคลื่นที่สูง เพราะฉะนั้นจะทำให้กำจัดขนแบบถึงรากถึงโคน
ทำให้ขนหายอย่างถาวรลดการเกิดรูขุมขนหรือว่าขนผิวเนียนกระจ่างใสลดกลิ่นแล้วก็ทำได้ทุกสภาพผิวเลย
คุด อ้าวอย่างนี้มันเจ็บไหมคะ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันจ้ากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็สามารถดื่มน้ำกาแฟได้เลยฟรีนะ
เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ที่นี่เขาสะอาดไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนปูที่รองทุกครั้งความสะอาดเครื่องโกนด้วยการอบในตู้ฆ่าเชื้อแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ทุกจุด
ทำ
ก่อนทำก็โบกยาชาไปก่อน 30 นาที พี่พนักงานเป็นผู้หญิงไม่ต้องเขินเลยนะ สบายๆ
สาบาน
ต่อหน้าเสาไฟเลยว่าไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยทุกคนไฟมากแล้วตัวนี้เป็นเครื่อง
คน
LONGPULSE ND YAG นะ หลายคนบอกว่าเจ็บแต่นี้ว่าไม่เลย
เสร็จแล้วค่ะลงสุดๆหลังจากนั้นพี่เขาก็จะให้ยามาทานนะคะเพื่อลดการระคายเคือง
สาวๆคนไหนที่มีความกังวลใจกลัวการทำกลัวการเจ็บต้องมาลองที่นี่เลยประทับใจมากๆค่ะ
เลย
พี่เขาบริการดีสุดๆ พิกัดอยู่ใกล้กับแยกรวมโชคเลยร้าน
เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์
หรือใครสนใจอยากมาทำหัตถการอื่นๆก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ